สวัสดีครับ พบกับผม ช่องสวนหอบฝัน channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้สาระนิดๆหน่อยๆครับ ในการอนุบาลลูกไก่ให้มีขนาดโต แล้วก็ได้รอยชนที่สวยงามครับ ในส่วนตัวของผมเองก็จะมีอยู่ก็คือจะใช้อาหารหมูนม ข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพดนะครับ ผสมกันในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะผสมกันแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ครับ ตัวนี้ผมก็จะให้ไก่ลูกเจี๊ยบเริ่มกินตั้งแต่อายุ สามสัปดาห์ขึ้นไปถึง ห้าเดือนนะครับ มาดูกันนะครับว่าลูกไก่จะกินดีแค่ไหนครับ นี่เป็นลูกไก่ที่มีอายุ หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ ก็จะมีขนาดสมบูรณ์ โครงสร้างดีนะครับ ทีนี้ผมทำประจำจะได้ไก่อายุแปดเดือนมีน้ำหนัก สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด ขึ้นไปนะครับ จะมีโครงสร้างที่สวยงามมาก